รอเป็นชั่วโมงแล้ว ยังไม่ตกเลยครับที่อื่นตก คันนาขาดหมดแล้ว ทำ ถากหญ้าก็ได้เกือบครึ่งบ้านนะครับ ยังฝนไม่มาเลย มองดูครับเป็นอย่างนี้แล้วครับผม รู้สึกว่าจะไม่มานะครับ ฟ้าก็ร้องนะ น่าจะไปที่อื่นแล้วครับ น่าจะไปที่อื่นแล้ว น่าจะไปที่อื่นแล้ว อ่อนยาก็ลุกเหลือเกินครับ นะครับให้ดูทางนี้ครับ น้ำไม่มีครับ ที่รถผักไม่มีครับ นั่นครับดูว่าฝนไม่ตกนานเท่าไหร่แล้ว นั่นก็บ้านบ้านคนอื่นนะครับในบ้านผมครับ เดิมๆครับ เพิ่มเติมคือหญ้าไม่มีแล้วครับหน้าบ้านครับ มาแล้วนะครับผม